กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Mom's Room นะคะ ช่วงนี้ยังคงอยู่กับคุณพ่อเอส คุณแม่เงาะนะคะ แล้วก็น้องพอชค่ะ เบรกที่แล้วได้พูดคุยถึงประสบการณ์การตั้งท้องของคุณแม่ตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันหาข้อมูล เดี๋ยวเบรกนี้ค่ะจะพูดถึงที่มาของเพจ Daddy Thumb นะคะ รวมไปถึงตอนที่คุณแม่ต้องหอบลูกนะคะ สาม เดือนไปทำงานที่มหาวิทยาลัยไปฝากที่ daycare คุณพ่อต้องไปอยู่ต่างจังหวัดจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์กลับมา
อา
เดี๋ยวให้คุณพ่อเล่านิดนึงว่าช่วงที่เราจะต้องไปทำงานอ่ะเนาะแล้วเรารู้ว่าคุณแม่เนี่ยอยู่กรุงเทพกับลูกต้องหอบกันไปทุกวันนี้ค่ะ เราเรายังไงบ้างคะเราเรามีความรู้สึกยังไงบ้างหรือว่ามีความรู้สึกอยากจะย้ายงานหรือว่ากลับมาอยู่กรุงเทพกับภรรยาไหมคะตอนนั้น
อา
ครับ ทุกครั้งนะครับที่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่าเราจะต้องขับรถออกจากบ้านเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของทุกคนที่ทำงานต่างจังหวัดนะครับเหมือนกันเลยคล้ายกันเลยนะครับว่า
ค่ะ
อืม
เอ๊ะแล้วเขาจะอยู่กันได้ยังไง
ค่ะ
สิ่งที่เราเตรียมไว้ทุกอย่างอ่ะมันมันโอเคแล้วแต่ทีนี้ว่าเอ๊ะแล้วคุณแม่เขาจะอยู่กับลูกได้ไหมเรานอนคิดอยู่ทุกคืนนะครับกลับที่พักบางทีเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะขับรถกลับบ้านแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยเราก็ตื่นเช้าให้ไวที่สุด
ค่ะ เราไปจังหวัดไหนบ้างคะขออนุญาตถาม
ระยองจันทร์ตราดสระแก้ว
อืม
โอ้โฮ
ครับก็ก็ไม่
มันก็ไม่ใกล้นะ
ใช
ใกล้
คือมั่นก็สามชั่วโมงขึ้นน่ะ
ครับ
สองชั่วโมงครึ่งขึ้นไป
ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะผ่อนคลายในเรื่องของการเขียนไดอารี่นะฮะว่าเราไปเจออะไรมาบ้างเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับเราสองคนก่อนเลยนะฮะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เออแม่ได้อ่านเราได้อ่านนะครับแล้วพอพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าอ่ะเราควรจะเรียนรู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับลูกแล้ว
อืม ค่ะ
อย่างจริงจังแล้วด้วยเว็บไซต์ Daddy Thumb เนี่ยเกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็ด้วยจากแรงบันดาลใจเนี่ยแหละครับว่า
อืม
ผมเห็นคุณแม่
ค่ะ
นะครับคุณเงาะเนี่ยเขาเลี้ยงแล้วก็เจ้าน้องพอสเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าเออเราควรจะมีส่งเสริมพัฒนาการอะไรเขาไหม
อืม
เราควรจะทำหน้าที่พ่อให้ได้ในระดับไหน
ค่ะ
นะครับเราควรจะมีบทบาทกับกับคุณแม่เพื่อให้คุณแม่ผ่อนคลายตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ผมคิดไปเลยปั๊บเลยว่าพอเห็นตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อม
ค่ะ
ที่จะต้องซักแล้วมาตากเสื้อผ้าผมไม่กังวลเลยนะครับที่ว่าจะเป็นงานของผู้หญิง
ค่ะ
นะครับพอกลับมาถึงเสาร์อาทิตย์ทำอะไรได้ทำ
อ
โอ้ก็คือช่วยหมดืเลยเพราะรู้ว่าจันทร์ถึงศุกร์คุณแม่พี่ออนค่ะ
ม
<laughs> คือเราเลี้ยงลูกอยู่บ้านคนเดียวนะมันเหนื่อยมากอยู่แล้วอันนี้คุณแม่ออกไปทำงานด้วยแล้วพาลูกออกไปด้วยคุณพ่อน่ารักมากตรงที่เข้าใจคุณแม่แล้วกลับมาถึงงานอะไรก็ทำหมดทั้งที่ตัวเองก็ไปทำงานมาจันทร์ถึงศุกร์แล้วอะ
อา ใช่ ใช่
ครับ
แล้วงานอะไรบ้างคะคุณพ่อ อย่างที่ อย่างที่บอกเมื่อกี้มี
อ๋อที่ทำเนี่ยครับ
ผ้าอ้อม ซักผ้าอ้อม
เอาอย่างนี้เลยนะครับ
ถูบ้านดูดฝุ่น
ถูบ้านดูดฝุ่นเนี่ยเป็นนั่นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ล้างจาน
เป็นนั่นอยู่แล้ว คือหมายถึงเป็นหน้าที่ตั้งแต่ก่อนมีลูก <chuckles>
เป็นหน้าที่ที่ก่อนจะมีลูกเราก็ทำบ้างนะ
อ
ค่ะ
ครับมีก็ทำบ้าง
า
เพราะว่างานความถนัดไม่เหมือนกัน อย่างเช่นเราล้างรถ
อืม
อ่ะคุณแม่ไปไปซักผ้า
อ๋อ
อ่ะเราเราซักผ้าบ้างไหม
ค่ะ
เราจะมาลองดูว่าเราซักผ้า เอาผ้าเข้าเครื่องได้ไหม เราจะแยกผ้าอะไรยังไง
ค่ะ
แชร์งานกันด้วย
อาหารเนี่ยจากแต่เดิมเนี่ยคือไม่เคยคิดเลยครับว่าจะต้องมานั่งทำ
ค่ะ
แต่มันจะต้องทำตัวเองโดยอัตโนมัติ
อือฮึ
ผมเชื่อว่าคุณพ่อหลายคนนะครับ
ค่ะ
ที่เห็นคุณแม่เหนื่อยเนี่ย
ค่ะ
มันทนไม่ได้หรอกครับ ที่ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรมาบ้างบางอย่าง
อืมค่ะ
ไข่ทอดเราก็ทำให้คุณแม่ทำอะไรก็ได้ครับ ที่ที่ให้เขาได้มีเสียงหัวเราะ
อา
อะไรอย่างเงี้ยในบ้านฮะ
แล้วในช่วงแรก ๆ ที่คุณ คุณ คุณแม่ต้องดูแลลูก แล้วคุณพ่อต้องไปต่างจังหวัด ถือว่ามันเป็น มันเป็นอุปสรรค หรือว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่เรา สอง คนต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่างงี้คุณพ่อคุณแม่แชร์ หรือว่าช่วยดูแลในส่วนนี้ยังไงกันบ้างอะคะ
ก็ส่วนใหญ่
เพราะต้องต้องเหนื่อย ท ด้วยกันทั้งคู่อะ
คือไอ้เรื่อง อ่า กระทบกระทั่งอย่างเงี้ยค่ะ หรือความไม่เข้าใจอะ มันมัน
ค่ะ
มันก็มีอยู่แล้ว แล้วก็ต่างคนก็ต่างทำงานก็เหนื่อยทุกคู่
ค่ะ
แต่เรามามองว่าทุกวันนี้เราทำเพื่อใคร
ค่ะ
เพื่อเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี มีมั่งค่ะที่บางทีตัวเองมีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยมากเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมคุณไม่ช่วย
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วเขาช่วย ช่วยมากแล้ว แต่เราอะเหมือนกับว่า คือลดความเห็นแก่ตัวลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่า เออ ข เอ่อ เขาทำแค่เนี้ยก็ถือว่าเยอะแล้ว
ค่ะ
อย่าไปคาดหวังว่า
อืม
โอ้โฮ เขาต้องทำนู่นทำนี่ให้หมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะคุยกัน เพราะว่าอยู่กันแค่ สอง คน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นอะไรที่ไม่มีปัญหาเท่าไร
ก็คือถ้าสมมุติมีอะไรติดใจก็พูดเดี๋ยวนั้น
อืม
พูดเลย
เลยเพื่อที่
อา
ค่ะ
จะเคลียร์กัน อย่างงี้ใช่ไหมคะ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะช่วย
เมื่อพวก
ค่ะ
ช่วยอยู่แล้ว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมน่ารักมาก แล้วเห็นคุณพ่อบอกว่าหลังจากที่เราได้มีการเขียนไดอารีมาแชร์กัน ก็เลยกลายเป็นที่มาที่คุณพ่อบอกว่าเราจะต้องดูแลลูกให้ได้ในระดับไหน เป็นที่มาที่คุณพ่อไปลง
ลงคอร์สเรียน
โรงเรียนเพื่อที่จะมาสอนลูก
ใช่ค่ะ
อา
เพราะว่าคือสอนลูกทุกคนก็อยากจะบอกว่าอาจจะเลี้ยงตามสัญชาตญาณเดี๋ยวมาเอง
ค่ะ
แต่ทำไมคุณพ่อถึงมีความคิดว่าเราควรจะต้องไปเรียนเพื่อที่จะมาเลี้ยงลูกคนนี้เพื่อที่จะพัฒนาเขาอะคะ
อา
คืออ่าลูกเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องต้องต้องเรียนรู้เพื่อให้เกิดความรู้จริง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ให้มีทักษะจริงๆอ่ามีคุณพ่อบางคนอาจจะยังคิดว่าเออก็ก็เลี้ยงตามสัญชาตญาณ
ค่ะ
การอุ้มการอะไร แต่ผมมีความรู้สึกว่าพอเราเขียนเว็บ
อืม
แล้วก็เขียนบล็อกด้วยเนี่ยเราไม่ได้มีหน้าอ่าเราไม่ได้ปฏิบัติการหน้าที่เกี่ยวกับเด็กเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาความรู้ที่เกิดความรู้จริงที่เป็นองค์ความรู้แล้วนะ
อ๋อ หมายถึงประสบการณ์ก่อนหน้านี้
อืม
เพราะว่ามีคนแชร์
ไม่ได้เกี่ยวกับเด็กมา
มีคนที่ดูเราอยู่เพื่อที่จะเกิดประโยชน์และส่ง
ค่ะ
ค่ะ
คุณค่านี้ให้กับคนในประเทศ
ค่ะ
เราไม่ได้คิดแค่ตัวครอบครัวเราเองนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ ก็เลยเกิดจุดหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจขั้นที่สองว่า
อืม ค่ะ
ลองไปเรียนคอร์สเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับการ
อา
อืม
ดูแลเด็ก
ค่ะ
นะฮะ
หนูจะเปิดอันนี้ให้ดู คือชอบมาก
แล้วแล้วไปเรียนที่ไหนคะคุณพ่อ?
ครับ
เรียนที่ไหนบ้างอะคะคุณพ่อคะ
ก็มีคอร์สอบรมที่เป็น
ค่ะ
ที่เขาจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กแบบมืออาชีพ
อืม ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะฮะ ก็จะมีทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยแค่แค่สองร้อยสิบชั่วโมงเนี่ยก็ก็ก็เกินพอแล้วฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผมอยากจะเรียนเพื่อเต็มแม็กของของคอร์สของโรงเรียนก็คือสี่ร้อยยี่สิบ
อันนี้กี่กี่ชั่วโมงแล้วคะ สี่ร้อย กว่าแล้ว
สี่ร้อย
สี่ร้อยยี่สิบ นี่คือสามารถเปิดเนอร์เซอรี่ได้เลย
อื
โอ
นะแต่
้
ม
ถามว่าเราเราจะยังยังอะไรตรงนั้นไหมเราก็อาจจะยังยังไม่ใช้ในอนาคตอาจจะใช้
ค่ะ
ค่ะ
ผมเข้าไปเรียนปั๊บเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหหลายๆเรื่องเนี่ยผมไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยนะครับวิธีการที่จะปฏิบัติต่อเขาแล้วรู้ว่าแต่ละช่วงวัยของเขาเนี่ยเด็กตามธรรมชาติเนี่ยควรจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะการทำโภชนาการ
ค่ะ
การดูแลเด็กยามเจ็บป่วย
อืม
อืม
อุบัติเหตุของเด็กเล็กที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะฮะอะไรพวกนี้เราเรามีโอ้โหเรายิ่งยิ่งรู้
ค่ะ ยิ่ง ยิ่งอยากรู้ใช่ไหมคะ
ยิ่งอยากรู้ครับเพื่อเพื่อที่เอามาป้องกันเขาด้วยแล้วก็จะสอนเขาการทำงานไกลบ้านเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่เราเนี่ยควรจะตอบแทนให้กับครอบครัวเราได้ก็คือการเป็นคุณพ่อที่ดี
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
มันก็เลยเกิดเกิดแรงบันดาลใจที่
อืม
ผมได้เข้าไปเรียน
ก็คือเราก็ทำเพจ Daddy Thumb เนี่ยนะคะ คือชอบมากเลยพี่ออนค่ะ มี มีอยากอ่านเป็นบาง บาง บางช่วงบางตอนนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อเป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์นะคะ แล้วก็บอกว่าผมเป็นพ่อคนที่เลี้ยงลูกเองเพื่อช่วยแบ่งเบาภรรยา ผมกำลังสร้างฐานคุณพ่อยอดเยี่ยมให้กับประเทศของเราครับ แล้วก็มีอีกตอนหนึ่งนะคะ บอกว่าปัญหาคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวมีมากขึ้นทุกวัน พวกเขาอยากได้เพื่อนๆที่ปรึกษาเพื่อเรียนรู้และกำลังใจที่ผมเคยอ่านจากข้อมูลข่าวคราวจากแหล่งต่างๆ เพื่อให้คุณพ่อที่ไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัว
อืม
ได้ฉุกคิดเพื่อหันมาบำรุงรากของครอบครัวให้แข็งแรงยิ่งขึ้น
อือฮึ
คือ คือคุณพ่อไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อยากที่จะหาความรู้เพื่อที่จะดูแลลูกของคุณพ่ออย่างเดียว
แค่ลูกแค่ลูกของเรา
คือไปถึงโลกใบนี้เลยค่ะพี่ออนค่ะ
ค่ะ
และแอมก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะคุณพ่อ
ครับ
คือการที่ครอบครัวมันเป็นรากฐานที่เล็กที่สุดของสังคมอ่ะ
ใช่ แล้วอย่างงี้ทั้ง สอง ท่านมีแนวทางในการดูแลลูกยังไงอะคะ
อืม
เพราะก็เชื่อว่าคุณแม่ก็ต้อง ต้องคล้อยตามในสิ่งที่คุณพ่อทำ เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่สามีคนหนึ่งจะทำให้ภรรยาและทำให้ลูก
ใช
แล้วอย่างงี้แนวทางในการเลี้ยงลูกของเราล่ะคะคุณแม่
่ คุณแม่ก็เป็นอาจารย์ด้วยเนาะ
ใช่
ก็
เจอนักศึกษาเจอนักเรียนเยอะ
พ่อระวังนิดนึง ก็คือมีความรู้สึกว่าเขาเขาเขาพร้อมอะค่ะ
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าอืมเราเริ่มต้นดีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อไปก็คงลักษณะก็คือก็คือเรื่องพัฒนาการก็คือคงจะให้เขาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปล่อยให้เขาได้เล่นตาม
ค่ะ อืม
ค่ะ
<chuckles> ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างงี้คุณแม่มี
ตอนนั้น
มีส่งเสริมด้านพัฒนาการอื่น ๆ อีกไหมคะ นอกเหนือจากที่เราพาลูกไปที่ ที่ เอ่อ ศูนย์สำหรับฝากเด็กเล็กแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มีอื่น ๆ ที่คุณแม่สอดแทรกเข้าไปอีกไหมคะ?
มีค่ะพอกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยเราก็จะเป็นช่วงเวลาของเขาของเล่นเขาเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขยันแบบคุณแม่เนี่ยจะชอบซื้อเกี่ยวกับพวกของเสริมพัฒนาการเขาอะไรเขาค่ะก็จะมีให้เขาตลอดก่อนนอนเนี่ยเขาจะต้องอ่านเราจะอ่านนิทานให้เขาฟังเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
เราเคยอ่านอ่านหนังสือบอกว่าการที่เราอ่านให้เขาฟังเขาจะเป็นคนรักการอ่าน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเราจะอ่านให้เขาทุกคืนจนกระทั่งบางทีเขาหลับไปหรือไม่ก็คือเขาจะเลือกเลยสามเล่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีประเภทแบบว่าออกไปเวลาเขามีงานอะไรต่างๆที่เสริมพัฒนาการเขาเราก็จะเอาเขาเข้าไปร่วมกิจกรรมของมัมมี่
อืม
อืม
โปโกะบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขามีเรามีความรู้สึกว่าทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยกลัวใครแล้วก็
อืม
อืม
ลักษณะคือเขากล้าแสดงออก
ค่ะ
เนี่ยค่ะที่คือรู้สึกว่าเขาพร้อมตรงเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
นอกจากการกล้าแสดงออกที่แอมคิดว่าเกินวัยนะ สำหรับเด็ก
ค่ะ
สอง ขวบ ห้า เดือนค่ะคุณแม่คะ นิสัยเขาเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่อยู่กันมา สอง ปี ห้า เดือนแล้วตอนนี้ค่ะ
ลูกนะฮะ
ค่ะ
ชอบเรียนรู้นะฮะชอบเรียนรู้เราเองเนี่ยเราก็จะสอนเขาแบบธรรมชาตินี่แหละ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
คือก็เลยอยากบอกว่าอย่างเช่นถ้าเราถ้าเราคิดว่าเราอาจจะซื้อของเล่นอะไรให้อย่างสักอย่างหนึ่งนะครับเราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องเสียเงินเยอะผมก็อยากจะแนะนำอย่างเช่นวันนั้นที่ที่เห็นว่ามันมีขวดพลาสติกหรืออะไรเนี่ยเราอาจจะสอนลูกในเรื่องนี้แล้วก็เป็นของเล่นได้
ค่ะ
อย่างเช่นพาเขาไปเก็บขวดพลาสติก
อืม
เราเนี่ยเอาไปขายไหมเพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่าเออเนี่ยเราได้รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
ค่ะ
นะฮะแล้วเขาก็เป็นคนช่างจดจำนะครับว่าตอนนี้ช่วงช่วงช่วงจังหวะที่จะต้องถามเยอะ
ค่ะ
พ่อไปไหนอะไรอย่างเงี้ยพ่อทำอะไรอันนี้ดีไหมเราก็จะสอดแทรกเราก็จะถามนำเขาบ้างอะไรบ้างอันนี้มันเป็นวิธีที่ที่ที่ผมดูแล้วเขาอะเขาจะจะตอบ
อือฮึ
เราก็จะปล่อยเป็นเรื่องเป็นราวไปหนังสือการ์ตูนไม่มีไม่เป็นไรนะครับทุกบ้านเนี่ยถ้าถ้ายังคิดว่าเออหนังสือการ์ตูนเราสามารถดูในภาพเนี่ยว่าเฮ้ยบ้านเรามีภาพอะไรมันเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเขาจะเล่าต่อจากเราอย่างเช่นบ้านผมมีม้าแปดตัวรูปภาพเอ๊ะม้าตัวที่หนึ่งเป็นม้านักบริหารน้องพอว่าม้าตัวที่สองเป็นอะไรลูก
ค่ะ อืม
เขาก็จะคิด
ค่ะ
อืม
ม้าตัวที่สองน่าจะเป็นหมาป่าอะไรอย่างเงี้ย
คือจินตนาการของเด็กด้วย
เราก็จินตนาการไป
แล้วรูปเดียวนี่ได้วันละ
เนี่ยคือ
ได้
เรื่องด้วยนะแล้วแต่เราจะ
ใช่
ไป
แต่งเลยนะ
อ
เรื่อยๆค่ะ
ใช่ครับ
า
ค่ะ
เนี่ยฮะ
ก็จะได้เป็นนิทานเลย ถ้าอย่างงี้เนี่ยเห็นบอกว่าคุณพ่อเองเนี่ยก็ลาออกจากการทำงาน แล้วก็มาดูแลลูก ดูแลบ้านเต็มที่เลยใช่ไหมคะ?
ครับอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมผมมองอย่างนี้ครับว่า ยามที่ผมออกไปข้างนอกเนี่ยไปทำงานเพื่อหาตังค์เนี่ยบางทีแล้วเนี่ยถ้าเกิดตังค์หรือเงินเนี่ยไม่ได้มีความหมายกับชีวิตมากมายนะ
ค่ะ
ผมอยากจะตอบแทนเขาสองคนเพื่อให้เขามีเวลาได้พักบ้าง
อืม
ค่ะ
คุณแม่หนักมากคุณแม่เป็นนักวิจัยด้วยนะครับสองปีที่ผ่านมาคุณแม่เนี่ยอยากทำงานวิจัยเยอะแต่ต้องดู
ต้องดูลูก
อืม
ผมสัญญากับเขาว่าวันใดวันหนึ่งถ้ามันมีการที่จะต้องเลือกครอบครัวผมขอเลือกครอบครัวก่อนนะ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาทำในสิ่งที่เขาอยากทำบ้างเพราะเขาทำให้ผมมามากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะ ถือว่าเป็นคู่รักแล้วก็คู่ชีวิตที่น่าเอาแบบอย่างมาก ๆ แล้วที่สำคัญเมื่อวานน่ะเพิ่งผ่านวันวาเลนไทน์มาเลย อยากจะให้ทั้ง สอง ท่านพูดถึงกันและกันนิดหนึ่งค่ะ คุณแม่พูดถึงคุณพ่อ คุณพ่อพูดถึงคุณแม่นิดหนึ่ง ได้ไหมคะ?
<chuckles>
<chuckles>
ก็
ให้คุณพ่อก่อนก็ได้นะ
อา
อา ให้คุณพ่อก่อน
ครับอย่างที่บอกไว้ว่าผมเจอคุณเงาะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราสองคนก็มีความแตกต่างในหน้าที่การงานแล้วนะครับคุณแม่เนี่ยอยู่อยู่ในระดับที่ที่ด็อกเตอร์เลยนะครับต่างประเทศแต่เราเองเนี่ยเราจบปริญญาตรีแต่เราเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเราไม่มีกำแพงตรงนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ในความรัก
ค่ะ
วันที่ผมขอเธอแต่งงานแล้วเธอเลือกผมเนี่ยเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละเป็นวันที่ผมเนี่ยเจอเพชรเม็ดงามแล้วแล้วผมจะทำยังไงให้ให้ครอบครัวของเราเนี่ยเป็นรักครอบครัวที่แข็งแรง
ค่ะ
อืม
มันอยู่ในใจผมตลอดนะครับเธอเป็นคนดีนะครับ
ค่ะ อะคุณแม่เงาะล่ะคะ
คุณแม่
เออ เท่าที่ผ่านมาพ่อทำได้ดี ดีมาก ดี ดีที่สุดแล้ว แต่บางทีต้องยอมรับว่าตัวเองเนี่ย เอาเหมือนกับว่าเอาอกเอาใจตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
คุณแม่เป็นอย่างงี้หมดนะคะ
นะ
<laughs> ไม่ใช่คุณแม่ผู้หญิงผู้หญิงส่วนใหญ่
<chuckles> ต้องขอขอโทษเท่าที่ผ่านมาบางทีเรา เรา เรา เราเหมือนกับว่าเราเอาแต่ใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมีความรู้สึกว่ารักพ่อมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณในสิ่งที่พ่อทำ
ค่ะ
ทำให้ทุกอย่าง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะ อย่างงี้ค่ะ
และ
ตอน ตอนที่คุณพ่อตัดสินใจเมื่อกี้ ต่อนิดหนึ่งเนาะ ที่คุณพ่อตัดสินใจออกจากงาน
อา
คือเชื่อว่าอย่างที่คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าคุณแม่เป็นอาจารย์เนาะ แล้วเราก็มีงานของเรา วันที่เราตัดสินใจมันก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันน่ะ ที่เราจะต้องออกจากงานมาเพื่อที่ยังไม่รู้ว่าจะมาทำอะไร แต่คือหลัก
อา
ๆ คืออยากจะเอาเวลาให้ครอบครัวก่อน เราตัดสินใจอยู่นานไหมคะ หรือว่า หรือว่าเรามีช่วยกันปรึกษากันยังไงบ้าง
ปรึกษากัน นานค่ะนานนะ
ปรึกษานานมากครับ
ค่ะ
แล้วก็พอผ่านพ้นช่วงช่วงปีที่จะต้องถ่ายถ่ายเทงานให้ลูกค้าอะไรต่างๆเรามีความรู้สึกว่าอืม
ค่ะ
Daddy Trump เนี่ยมันก็น่าจะสร้างเป็นอาชีพให้กับครอบครัวหรือส่งคุณค่านี้ให้กับให้กับคนในประเทศได้ผมเองเนี่ยอยู่ในจุดนี้เนี่ยถ้าเราเป็นคนของสาธารณะนะครับเราก็อยากจะเอาองค์ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาถ่ายทอดนะครับให้มันเกิดประโยชน์จริงๆนะครับกับกับคนในประเทศ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมเดินทางอยู่ถึงแม้มันจะยังไม่มีงานเข้ามานะฮะ อีก สองสาม เดือนหน้าผมเชื่อว่ามันจะต้องเกิดปรากฏการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ผมเนี่ยสร้างผลงานตัวนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงระหว่างที่คุณพ่อไป take course ลงหลายๆคอร์สเนี่ยค่ะ คือตอนนั้นยังทำงานอยู่ หรือว่าออกมาก่อนแล้วค่อยไปเรียนเอ่ย
ทำงานอยู่
ทำงานอยู่ครับ
ค่ะ
บางเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมผมบอกเลยว่าผมขับรถมาเนี่ยถึงวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์อุ้มลูกป้อนลูกกินข้าวกัดฟันไปเรียน
อืม
คอร์สที่ผมเรียนสี่ร้อยยี่สิบชั่วโมงเนี่ยเป็นคอร์สที่ต้องเรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
แล้วทั้งวัน
ของผมผมขออนุญาตอาจารย์นะครับว่าอาจารย์ครับผมไม่ได้มาเรียนทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์บอกยินดีเลยถ้าเป็น
อืม
Daddy Trump
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าเสาร์อาทิตย์ถ้านับไปแล้วเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณหกเดือนนี่เต็มที่แล้วนะถ้าเกิดว่าไม่เกินเกินหกเดือนเนี่ยเราไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้แน่นอน
ค่ะ
หกเดือนก็คือเสาร์อาทิตย์เป๊ะเลยฮะถ้าเราขาดไปวันใดวันหนึ่งเราไม่ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผมบอกหกเดือนเนี่ยที่ผมยอมกัดฟันเรียนตรงเนี้ยมันจะต้องส่งคุณค่าให้กับคนในประเทศให้ได้นะครับเพราะองค์
ค่ะ
อืม
ความรู้ที่อยู่ในเนี้ยผมผมได้เกรด A ของของของในโรงเรียนแล้วผู้หญิงที่ไปเรียนเนี่ยในห้องเรียนเนี่ยมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยครับ
ค่ะ
<chuckles>
โอ้ น่ารักมาก เป็นกำลังใจให้คุณพ่อด้วยนะ
เนาะ ใช
เชื่อ
่
เชื่อว่าคุณพ่อต้องประสบความสำเร็จอย่างที่คุณพ่อตั้งใจ แล้วก็พยายามทำอยู่แน่นอน เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าไม่ใช่แค่แบบ
เนาะ
คือทุกคนน่ะรักครอบครัวตัวเองแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าใครที่จะมี ทั้งๆที่ไม่มีเวลาว่างด้วยซ้ำ แต่อยากจะส่งต่อให้คนในประเทศ
อา
รวมไปถึงโลกใบนี้
ใช่ เพราะเชื่อว่าความมุ่งมั่นของคุณพ่อเนี่ยต้องสัมฤทธิ์ผลแน่นอน
อืม
เพราะว่ามีคุณแม่คอยให้กำลังใจคอยช่วยด้วย อย่างงี้ต้องให้คุณแม่นิยามความหมายของคำว่าแม่ใน ในแบบฉบับของเรานิดหนึ่งค่ะคุณแม่เงาะ
แม่เหรอคะแม่ก็คือผู้ให้แล้วก็ผู้ที่เสียสละในขณะเดียวกันแม่จะเดินไม่ได้ถ้าไม่มีพ่อ
ค่ะ
นะ
นะคะจะมีความรู้สึกว่าเออมันต้องไปด้วยกันถึงจะทำให้ครอบครัวเนี่ยหรือว่าต้นรักกันนะที่เราที่เรานั่นประสบความสำเร็จได้ค่ะนี่คือนิยาม
ค่ะ นี่คือนิยามของคุณแม่เงาะนะคะ
ไปด้วยกัน ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นน่ารัก
ค่ะ
แล้วมีต้นไม้ที่กำลังเติบโตได้เจริญงอกงาม สมดังที่คุณพ่อตั้งใจไว้มาก ๆ เลย วันนี้ต้องขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ กับครอบครัวนะคะ ขันตรีจิตรานนท์ ขอบพระคุณมาก ๆค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
ะ
ขอบคุณนะคะคุณพ่อเอ
ครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
สคุณแม่เงาะแล้วก็น้องพอช
ไม่
เชิญคุณพ่อคุณแม่แล้วก็
ไม่
น้องพอสนะคะ เซ็นที่ต้นรัก MOM CLUB กับเราด้วยค่ะ
ค่ะ ทางด้านนู้นเลยเดี๋ยวให้แม่ออนพาไปค่ะ
แล้วผมจะมาเล่นสีก่อนล่ะครับลูก มา มาลูกมา อ่ะ
มามาแม่หงออุ้มมา
แม่เงาะอุ้ม
อุ้ม
อ่ะ
นิ้วโป้งครับนิ้วโป้งน้องพอดก่อนนะคะน้องพอด
อ่ะ ช่วยพ่อทำงานค่ะ อ่ะ ช่วยพ่อทำงาน อ่ะ ตรงไหนดีคะลูก
ตรงนี้นะลูกนะ
อ่ะแล้วแต่พ่อไม่ไม่สูงมากนะคะ
อ่า
พ่อเอาตรงนี้
พ่อพ่อไม่สูงมาก
โอเค คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ครับ
พ่อเซนพ่อเซน
มัมแคร์ในวันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่มีข้อสงสัยฝากมาค่ะถามว่าลูกชายเล่นตุ๊กตาแต่ว่าลูกสาวเล่นรถนะคะสงสัยว่าเป็นการเบี่ยงเบนทางเพศหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมอพร้อมกันค่ะ
Mom care.
ค่ะก่อนอื่นเราต้องมารู้พัฒนาการทางเพศของเด็กกันก่อนนะคะ ก็ในช่วงวัย สองถึงสาม ขวบเนี่ยเด็กจะรู้เพศตัวเองแล้วสามารถบอกเพศตัวเองแล้วก็คนอื่นได้ ถ้าในช่วงอายุ สามถึงห้า ขวบ เด็กก็จะเริ่มเลียนแบบบทบาททางเพศของพ่อหรือแม่ที่เป็นเพศเดียวกันกับเขา ถ้าอายุประมาณ หกถึงสิบสอง ปีเนี่ยเด็กก็จะเริ่มเลียนแบบกับสิ่งกับคนรอบๆตัวเขาอะนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นเพศเดียวกัน ในวัยที่ สิบสามถึงสิบแปด ปี เด็กก็จะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว คราวนี้เนี่ยเด็กก็จะเริ่มมีความมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย มีความรู้สึกทางเพศ แล้วก็ในวัยนี้เองเด็กก็จะรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยชอบเพศไหน การที่จะบอกว่าเด็กมีการเบี่ยงเบนทางเพศนะคะ คงต้องดูหลายๆปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุของเด็ก เรื่องของการเลี้ยงดู เรื่องของฮอร์โมนต่างๆ คือแค่การเล่นอย่างเดียวไม่สามารถบอกได้ว่าเด็กจะเบี่ยงเบนทางเพศค่ะ
Mom care.
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะแพทย์หญิงสาวนีพิชัยรักพรค่ะกุมารแพทย์ด้านพัฒนาการและพฤติกรรมจากโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ มีปัญหาสงสัยส่งคำถามของคุณมาได้ค่ะ ทั้งทาง Facebook Instagram ที่ mom club dot mcot นั่นเองนะคะ
ใช่
ทุกคำถามทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณ
อืม
จะมีผู้เชี่ยวชาญมาตอบให้คุณได้ทราบแน่นอนค่ะแต่
ใช่แล้วตอนเด็กๆหนูก็เล่นหุ่นยนต์หนูก็ต่อยมวยนะคะโตมาก็เป็นผู้หญิงได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเครียดนะคะคุณแม่ค่ะ
อ่ะ นะ ใช่ ลูก คือบางบ้านนะบางทีลูกผู้ชายอาจจะไปเย็บปักถักร้อยแต่ว่า
อืม ทาเล็บก็มีนะ <laughs> เล่นเล่นกับคุณแม
ทาแล้วก็อย่างเงี้ย ไม่เป็น่ไรนะคะไม่เป็นไรอย่าไปคิดมากนะอ่ะแต่ตอนนี้เรามีคำถามมาถามคุณผู้ชมทาง่บ้าน
ใช่แล้ว ใช ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าวันนี้เป็นผู้ชายได้เป็นคุณพ่อได้จะยิ่งดีเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เราถามว่าถ้าคุณเป็นพ่อบ้านหรือเป็นสามีมีส่วนช่วยในการเลี้ยงลูกอย่างไรบ้าง
อืม ใช่แล้วหรือว่าคุณแม่จะแชร์ของคุณพ่อก็ได้นะคะว่าคุณพ่อเนี่ยช่วยทำอะไรบ้างที่บ้าน
อ่า ใช่ อ่ะ
นะคะอย่างคุณพ่อเอสเมื่อกี้ก็ช่วยซักผ้าอ้อมกวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าวทุกอย่างเลยล้างรถด้วย
ถูกต้อง ทำกับข้าว ใช่
แล้วของที่บ้านคุณช่วยอะไรบ้างนะคะส่งมาได้เลยที่
อ่าวันนี้
Facebook นะคะ mom club dot mcot ใต้ภาพของรางวัลเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราจะมีของรางวัลมอบให้นะคะเป็นหมอนจากผลิตภัณฑ์พีเจนนั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว อันนี้ให้นมได้ด้วย
ให้นมลูกนะคะ หนุนคอได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นก็
ใช่ นอนก็ได้
นอนก็ได้
สบายต้องรีบส่งมานะคะไม่งั้นคนแถวนี้ยึดหมด
ใช่แล้วค่ะแล้วเมื่อวานนี้นะคะเรามีคำถามค่ะถามว่าหากว่าคุณพบพรสวรรค์ที่อยู่ในตัวลูกคุณจะทำอย่างไรผู้โชคดีของเราคือ
<laughs> ค่ะ อืม คุณมุก พี พี เค นะคะ คำตอบก็คือสนับสนุนส่งเสริมให้ลูกได้ทำอย่างเต็มที่ แม่จะคอยเป็นกำลังใจให้ลูกน้อยเสมอไม่ว่าจะชอบอะไร ชอบกี่ร้อยกี่พันอย่าง แม่คนนี้จะเป็นกำลังใจส่งเสริมลูกน้อย ให้ถึงฝั่งฝันเอง แล้วก็แท็กแฮชแท็กว่ารักลูกด้วยน่ารักมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็จะได้รับหมอนนะคะ จากผลิตภัณฑ์พีเจนไปนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะอ่าตอนนี้ต้องพักกันสักครู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อในช่วงของ Mom's Beauty คุณแม่อย่าหยุดสวยค่ะ
MOM CLUB.